บทที่เจ็ดสิบเอ็ด วันนั้นเมื่อแยกจากมารดาและพี่สาวกลับมาอยู่ในห้องส่วนตัวของเธอ มาลาตีก็อดเก็บเอาคำพูดทั้งของพี่สาว มารดามาคิดไม่ได้ด้วยความสับสน วาวุ่น ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะทำตามใครดี ความจริงเรื่องที่เธอไปร้ารานปัญญาจนถึงหน้าบ้านนั้น ใจหนึ่งก็คิดว่าเธอวู่วาม ใจร้อนจนเกินไป แต่ด้วยความเป็นคนอวดดื้อถือดีทำให้อีกใจหนึ่งคิดว่าเธอไม่ผิดที่จะกำจัดผู้ที่จะมาแย่งแสนสวงไปจากเธอเสียตั้งแต่แรกเริ่มก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป หากปัญญารูปร่างหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่ เธอก็คงไม่สนใจ นี่นอกจากจะสวยอยู่ในวัยสดใสแล้ว เธอยังรู้ว่าเด็กสาวผู้นั้นเป็นที่รัก เอ็นดู รักใคร่ของคุณหญิงชื่นหทัยกับคุณใหญ่ ซึ่งเธอไม่เคยได้รับแม้แต่น้อย ทั้งที่เธอเป็นคนรักของแสนสวง จะต้องมาเป็นสะใภ้ในอนาคต ดังนั้นเธอจึงเกลียดปัญญาเสียนักหนา ข้อสำคัญ ปัญญาไม่เคยลดลาวาศอกให้เธอแม้แต่น้อย ทั้งนี้ทั้งนั้นคงถือว่าเป็นที่เอ็นดูรักใคร่ของประมุขบ้านบุษราคัมนั่นเอง ฉันเกลียดแก ถ้าไม่มีแกเสียคน ฉันคงไม่ทำอะไรอย่างนั้น นี่ฉันจะต้องไปขอโทษสวง สารภาพผิดที่ฉันไปร้ารานแกด้วยหรือ อยากจะกรีดเสียงออกมาดังๆ จากนั้นก็นึกไปถึงคำพูดของพี่สาวที่ไม่เห็นด้วยกับมารดา เรื่องที่จะให้เธอไปง้อแสนสวง ขอโทษเขาในสิ่งที่ไม่ได้กระทำไปอย่างไม่สมควร แม่พูดให้ฮันนี่แคร์คุณแสนสวงขึ้นมาอีกละสิ เขายังไม่แคร์ฮันนี่เลย แล้วเรื่องอะไรจะไปแคร์เขา อีกหน่อยพอแต่งงานกันก็ต้องตามเขา อ่อนให้พวกเขาตลอด พี่บอกตรงๆว่าพี่เบื่อพวกผู้ดีเก่า พวกผู้ดีแปดสาแหรกเก้าไม้คาน ถ้าให้พี่เลือก พี่ขอแต่งงานกับพวกฝรั่งดีกว่า ง่ายๆ ไม่เรื่องมาก พ่อแม่พี่น้องเขาก็ไม่เข้ามายุ่งเกี่ยว ยุ่งยากเหมือนคนไทย เสียงของพี่สาวแว่วอยู่ในหู เราแคร์แสนสวงอย่างที่พี่รีน่าว่า ทั้งๆที่สวงเขาไม่แคร์เราหรือ ถามตัวเองแล้วก็ตอบตัวเองเสร็จ พี่รีน่ารู้ได้ยังไงว่าสวงไม่แคร์เรา เขาอาจต้องการเพียงให้เรารู้ว่าเราผิด หากว่าพวกบ้านอีเด็กก้นซอยบอกให้เขารู้ถึงการไปที่บ้านของมันของเรา ในเมื่อเขาไม่มีอะไรกับอีเด็กนั่น เฮ้อ นี่เราจะทำยังไงดีหนอ แต่จะยังไงก็ตาม ค่ำนี้เราจำเป็นจะต้องไปกับพี่รีน่าด้วย รับปากแล้ว ถ้าไม่ไปคงโกรธตาย ในที่สุดมาลาตีก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าเธอจะกระทำตามคำแนะนำของมารดาหรือว่าพี่สาวดี แต่รู้ว่าระหว่างแสนสวงกับไรอันนั้น ถ้าเธอเลือกให้ดีแล้ว เธอจะต้องขอเลือกแสนสวงอย่างแน่นอน เนื่องจากเธอยังรักเขาอยู่ประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งก็คือแสนสวงอยู่เหนือไรอันทุกอย่าง โดยเฉพาะรูปร่างหน้าตา คุณนิธิต มาลาตีอุทานชื่อชายหนุ่มที่เดินเคียงข้าง เดินเคียงคู่กับหญิงสาว ตรงมายังรถที่จอดติดอยู่กับรถของโจนาธาน เอ็ดอึงอยู่ในใจ ใบหน้าถอดสีซีดเผือด ถ้าเธอยืนอยู่เฉยๆ ไม่มีไรอันยืนกุมมืออยู่ ก็ไม่แปลกอะไร กริยาที่กุมมือยืนแนบชิดกัน ใครเห็นเข้าก็ไม่มีวันคิดเป็นอื่น นอกจากเธอกับไรอันมีความสัมพันธ์ต่อกันเกินกว่าเพื่อน มาลาตีจึงรีบดึงมือกลับมา แต่ไรอันยังคงยึดไว้ไม่ยอมปล่อย เธอก็จึงกระชากมาค่อนข้างแรง จนเขาแปลกใจจำต้องปล่อย พร้อมกันนี้ มาลาตีก็พานเคืองและหมั่นไส้พี่สาวกับโจนาธานที่มาถึงรถแล้วก็ยังมัวยืนปรึกษากันอยู่ว่าจะไปไหนต่อ ถ้าไขกุญแจรถขึ้นไปบนรถกันเสียก่อน นิธิตก็คงไม่เห็นเธอ สวัสดีค่ะ มาลาตีจำต้องฝืนยิ้มแย้มทักทายนิธิตกับออนจิราคนรักของเขา สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นิธิตกับออนจิรากล่าวตอบ พร้อมกันนี้ นิธิตก็แกล้งถามไปถึงแสนสวง เพราะเมื่อกี้เขาเห็นกริยาที่แสดงออกต่อกันระหว่างมาลาตีกับไรอันตลอด และพอเห็นเขา มาลาตีก็รีบดึงมือออกจากการเกาะกุมของไรอัน สวงไม่ได้มาด้วยเหรอครับ เปล่าค่ะ ฮันนี่มากับพี่รีน่า แล้วก็เพื่อนของพี่รีน่าค่ะ ยกพี่สาวขึ้นมาอ้าง มารีนานั้นยังคงพูดกับโจนาธานเพลิน เมื่อน้องสาวทักทายกับนิธิตจึงได้หันมามอง สวัสดีครับ นิธิตก้มศีรษะให้เมื่อทักทายมารีนา สวัสดีค่ะ มาทานข้าวที่นี่กันเหมือนกันเหรอคะ มารีนีมารีนาถาม เหมือนจะโอ้อวดว่าเธอมารับประทานอาหารที่โรงแรมระดับห้าดาว ผมมางานแต่งเพื่อนของคุณออนครับ นิธิตตอบยิ้มยิ้ม แล้วก็ขอตัวขึ้นรถ เพราะขี้เกียจฟังมารีนาคุยโอ ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวค่ะ รู้จักกับโจนาธานและก็ไรอันเพื่อนของเราก่อนสิคะ สองคนนี้เขากำลังจะมาลงทุนทำธุรกิจที่ประเทศเราค่ะ มาลาตีเคืองพี่สาวมากขึ้น เพราะแทนที่จะปล่อยให้นิธิตกลับกลับไป กลับมาชวนให้เขาอยู่อีก พี่รีน่าจะบ้าหรือยังไงนะ เมื่อมารีนาแนะนำขึ้นเช่นนั้น นิธิตก็จำเป็นต้องทำความรู้จักทักทายกับโจนาธานกับไรอันตามมารยาทก่อนที่จะไขกุญแจเปิดประตูขึ้นไปบนรถ แล้วนี่เมื่อไหร่จะไปไหนกันเสียทีล่ะคะ จะยืนพูดกันอยู่ตรงนี้หรือยังไง มาลาตีถามเสียงขุ่น ระงับไว้ไม่อยู่ พบคุณนิธิเข้า อารมณ์เสียเลยนะ น้องสาวฉัน กลัวเขาจะไปให้คุณแสนสวง กลัวเขาจะไปเล่าให้คุณแสนสวงฟังหรือ ยื่นหน้าพูดกับน้องสาวเบาๆ ด้วยอ่านความรู้สึกออก เพราะโจนาธานกับไรอันพอจะพูดและฟังภาษาไทยได้ดีพอสมควร จึงไม่อยากให้เขาได้ยิน จะว่าอย่างนั้นก็ได้ มารตียอมรับอย่างหงุดหงิด แล้วก็พูดต่อไปว่า เดี๋ยวพี่ลีน่าจะไปไหนต่อก็ไป แต่แวะส่งฮันนี่ที่บ้านก่อน ทำไมล่ะ ถามน้องสาว พลางบอกโจนาธานให้ไขประตูรถ ฮันนี่ปวดหัว อยากจะกลับไปพักผ่อน อะไร นี่ยังไม่สองยามเลย ผู้เกิดก่อนท้วงยังไม่พอใจ แต่กว่าจะกลับถึงบ้านก็สองยามกว่า ฮันนี่จะกลับไปพักผ่อน ถ้าขี้เกียจเสียเวลาไปส่ง ฮันนี่กับแท็กซี่ก็ได้ เอ้า กลับบ้านก็กลับ มารีนาจำต้องคล้อยตาม และบอกให้โจนาธานกับไรอันรู้ว่า มาลาตีรู้สึกไม่ค่อยสบาย อยากกลับบ้านไปพักผ่อน ส่วนนิธิเมื่อพารถแล่นออกมาไกลแล้ว เขาก็ถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ เมื่อพูดถึงมาลาตี เฮ้อ เมื่อกี้ออนเห็นอะไรบ้างหรือเปล่า เกี่ยวกับคุณฮันนี่นั่นเหรอคะ ใช่ เกี่ยวกับฮันนี่ แล้วก็ไอ้ฝรั่งหัวล้านนั่น ทีแรกกุมมือกันแจ พอเห็นเรารีบดึงมือกลับมาหา หน้าซีดเป็นไก่ต้ม เมื่อเห็นอย่างนั้นแล้ว คุณยังไปถามถึงคุณสวงอีก ทั้งๆที่รู้ว่ายังไงยังไง คุณสวงก็ไม่ได้มาด้วยอย่างแน่นอน ออนจิราพูดเสียงปนหัวเราะ ผมแกล้งถามให้สะดุ้งเล่น ตอบคนรัก แล้วก็พูดไปถึงวันชาติ ที่ชาติมันพบก็คงเป็นไอ้หมอนี่แหละ มันมาเล่าให้ผมฟังอย่างแค้นแทนสวง จะไปบอกให้สวงกับผม จะไปบอกให้สวงรู้ ผมกับสพลยังห้ามมันไว้ ลงแบบนี้ ผมเห็นว่าเราควรจะบอกให้สวงรู้เอาไว้บ้างก็ดี จะเป็นการรู้ไว้ใช่ว่าอย่างที่ชาติพูด คุณชาติก็เพิ่งพบคุณฮันนี่กับพี่สาวของเธอ และนายฝรั่งสองคนนี่ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่ไม่ใช่เองเหรอคะ ออนจิราถาม ครับ เมื่อ สามสี่ วันนี้เอง ระยะนี้คุณฮันนี่กับคุณสวงคงไม่ได้พบกันกระมังคะ หญิงสาวเดา นิธิพยักหน้ารับ พร้อมกับบอกให้ทางคนรักของเขาล่วงรู้ถึงสาเหตุ ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น พอนับตั้งแต่สวงอ่านพบข่าวที่มั่นใจว่าฝ่ายโน้นจงใจจะใช้ข่าวนั้นผูกมัดเขา เขาก็เลยห่างไป เนื่องจากไม่ค่อยพอใจกับการกระทำนั้น และเห็นว่าฮันนี่ยังทำอะไรอีกหลายอย่างให้สวงสะดุด คุณแม่ท่านก็ยังไม่ยอมรับฮันนี่ แล้วคุณฮันนี่มาทำตัวอย่างนี้ ทุกอย่างมันไม่ยิ่งเลวลงเหรอคะ ผมก็ไม่รู้จุดประสงค์ของฮันนี่ เธออาจต้องการประชดในส่วนของเราก็ได้ นิธิพูดอย่างไม่เข้าใจในการกระทำของมาลาตี แล้วก็เย้าคนรัก เอ ถ้าเอ็ดเป็นออน ออนจะประชดผมแบบนี้ไหม ไม่ค่ะ ไม่อยากถูกมองว่าหลายใจ รักผู้ชายเผื่อเลือก เราไว้ให้คุณมีคนใหม่ให้เห็น ออนถึงจะหาคนใหม่บ้าง เพราะทีนี้จะมาว่ากันไม่ได้ ออนจิราเชิดหน้าตอบ นิธิหัวเราะชอบใจเสียงดัง ผมก็ถามไปอย่างนั้นเอง แล้วผมก็ไม่มีวันมีคนใหม่ด้วย มีออนเพียงคนเดียวก็พอแล้ว และขอมีคนเดียวตลอดชีวิตด้วย ตอนท้ายบอกเสียงซึ้ง ขอให้จริงอย่างที่พูดเถอะค่ะ ออนเคยเห็นมาหลายคู่แล้ว ที่แรกก็หวานยิ่งกว่าน้ำผึ้งเดือนห้า พอแต่งงานกันแล้วไม่เท่าไหร่ ก็ขมซะยิ่งกว่าบอระเพ็ด พูดพร้อมกับค้อนคนรัก ไม่ว่าเขาจะเห็นหรือไม่ก็ตาม เมื่อมาส่งออนจิราที่บ้านแล้ว นิธิก็ลากลับเพราะเห็นว่าดึก นอกจากนี้บิดามารดาของออนจิรายังขึ้นไปพักผ่อนแล้ว พอกลับมาถึงบ้าน ครั้งแรกนิธิจะโทรศัพท์ไปหาวันชาติ แต่พอเห็นเวลาย่างเข้าหนึ่งนาฬิกาของวันใหม่แล้ว เขาจึงเปลี่ยนใจจะโทรศัพท์ไปหาวันชาติในเช้าวันรุ่งขึ้นแทน ไม่ว่าใจจะร้อนสักเพียงไหนก็ตาม ด้วยเหตุนี้เช้าวันรุ่งขึ้น พอวันชาติอาบน้ำเสร็จ สวมเสื้อคลุมผ้าขนหนูออกมาจากห้องน้ำ ยังไม่ทันแต่งตัว เสียงกริ่งโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ใครวะ โทรมาแต่เช้า เขาบ่นพลางเดินไปรับสาย ฮัลโหล ยังไม่ทันที่วันชาติจะพูดอะไรต่อไป ทางฝ่ายโน้นก็พูดออกมาอย่างเกรงใจ เฮ้ย ฉันโทรมาปลุกนายหรือเปล่าวะ เปล่า ฉันเพียงแต่เพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้ว ยังไม่ทันได้แต่งตัว มีอะไรหรือ นายถึงโทรมาหาฉันแต่เช้า ขอโทษโว้ย ถ้านายยังไม่ได้นุ่งผ้านุ่งผ่อน ก็ไปนุ่งเสียก่อนก็ได้ ฉันสวมเสื้อคลุมอยู่โว้ย ถ้าเป็นอย่างนายว่า จ้างให้ฉันก็ไม่รับสาย ตอบเสียงปนหัวเราะ แล้วก็ทวงถามอย่างสนใจ ว่าแต่ลองบอกมาสิ ว่ามีเรื่องอะไรถึงโทรมาแต่เช้า เมื่อคืนฉันไปงานแต่งงานเพื่อนของออนที่โรงแรมโอเรียนเต็ล ขากลับมาขึ้นรถ ฉันพบฮันนี่กับพี่สาวของเธอกำลังคุยกันอยู่ ก่อนจะขึ้นรถที่จอดติดกับรถฉัน นายคงไม่ได้พบฮันนี่กับพี่สาวเพียงสองคนใช่ไหม ชิงถามดักคอ ใช่ ตอบรับสั้นๆ วันชาติจึงเดาเสียงเยาะ เป็นการเยาะไปถึงมาลาตี กับไอ้ฝรั่งสองคนสองคู่ นายเดาถูกแล้ว คราวนี้นายคงพบอะไรดีๆมาเหมือนกันสิ เออ นิธิตอบรับ แล้วก็เล่าทุกอย่างที่เขาเห็นมาให้วันชาติฟัง ฉันเห็นด้วยเห็นด้วยตาตัวเองแล้ว เป็นยังไงบ้างล่ะ ฉันเห็นด้วยกับนายแล้ว เรื่องนี้เราควรเล่าให้สวนฟัง ให้ฮันนี่ ให้รู้ว่าฮันนี่เป็นยังไง เวลาอยู่ลับตาสวง นายเห็นด้วยช้า นายเห็นด้วยช้าไป ฉันเล่าให้สวงฟังแล้ว ฉันไม่อยากเก็บเอาไว้อย่างที่นายกับสพลบอก เท่าที่ฉันยังไม่อยากให้นายบอกก็เพราะกลัวสวงจะไม่สบายใจ อีกอย่างหนึ่ง เผื่อฮันนี่เขาไม่มีอะไร เราจะไปทำให้คนรักเขาหมางใจกัน ชี้แจงเสียงอ่อย แล้วที่นายเห็นมันเป็นยังไงบ้างล่ะ บอกให้ก็ได้ว่ายังไม่เท่าครั้งครึ่งหนึ่งที่ฉันเห็น เพราะตอนนั้นรู้สึกว่าจะแก่ดีกรีทั้งสี่คน สวงมันว่ายังไงบ้าง เมื่อนายเล่าให้ฟัง นิธิถามถึงแสนสวง อย่างห่วงใย ไม่เห็นว่ามันจะว่ายังไง มันฟังอย่างเป็นเรื่องธรรมชาติ ธรรมดา เหมือนฮันนี่ไม่ใช่แฟนมัน มันคงคิดได้ว่าผู้หญิงอย่างฮันนี่ไม่มีค่าพอที่มันจะออกมาเสียอกเสียใจ หรือว่าผิดหวัง ถ้าเป็นเรื่องอื่นก็ไม่กระไร เกี่ยวกับเรื่องเนี้ย มันไม่ทำให้ผู้ชายเราสะดุดทั้งนั้น เพราะฉะนั้นนายเลิกห่วงว่ามันจะเสียใจ บางทีมันอาจจะโล่งใจ สบายใจก็ได้ วันชาติปิดท้ายด้วยการหัวเราะเยาะ คุณมาลัยถอนใจอย่างโล่งอก เมื่อรู้ว่าลูกสาวทั้งสองคนกลับมาถึงบ้าน เพียงแค่เที่ยงคืนเศษๆ ไม่ได้กลับจวนใกล้สว่าง หรือเช้าของวันรุ่งขึ้น อย่างที่หล่อนแอบวิตก แต่กระนั้นก็ยังรู้สึกไม่ค่อยพอใจ เมื่อมารีนาเชื้อเชิญโจนาธานกับไรอันให้แวะมาสนทนากันต่อที่บ้าน ทั้งปลุกสาวใช้ให้ไปจัดหาเครื่องดื่มมารับรอง มาลาตีนั้นพอกลับมาถึงบ้านก็ขอตัวขึ้นไปพักผ่อน ไม่ยอมลงมาร่วมวงสนทนาด้วย แม้ไรอันจะอ้อนวอน ด้วยเธอวิตกเกรงว่านิธิจะไปเล่าให้แสนสวงฟัง ถึงการที่เธอ ถึงการที่เขาได้พบเธอกับไรอัน แม้เธอจะไม่ได้ไปตามลำพังกับไรอัน มีพี่สาวกับโจนาธานไปด้วย นิธิก็คงจะแลเห็นการแสดงความสนิทสนม ระหว่างเธอกับไรอัน เมื่อคุณมาลัยรู้ว่ามาลาตีขึ้นมาอย่างห้องพัก ไม่ได้อยู่ร่วมสนุกสนานกับพี่สาวและโจนาธาน ไรอันก็มาเคาะประตูเรียกเบาๆ ฮันนี่ ฮันนี่ หลับหรือยังลูก ยังค่ะ มาลาตีร้องตอบ พร้อมกับลุกมาเปิดประตูให้มารดา คุณมาลัยเห็นว่ามาลาตียังอยู่ในชุดเดิม และมีสีหน้าแววตาผิดไปจากปกติ ก็เดาถาม เดี๋ยวคงจะออกไปไหนกันอีกกระมัง ฮันนี่ไม่ไปแล้วค่ะ จะพักผ่อน แต่ไม่รู้ว่าพี่รีน่าจะออกไปไหนอีกหรือเปล่า แม่เห็นฮันนี่ยังไม่เปลี่ยนเสื้อผ้า นึกว่าจะออกไปไหนกันอีก ดีแล้วล่ะลูกที่ฮันนี่ไม่ไป ว่าแต่มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า เลียบเคียงถามในตอนท้าย มีค่ะ ฮันนี่ถึงได้กลับบ้าน ไม่อยากไปไหนต่อ ถ้าพี่ลีน่าอยากไปก็เชิญให้เขาไปคนเดียว ยอมรับตามตรง มีอะไรบอกแม่ได้ไหม ผู้เป็นมารดาถามเสียงอ่อนโยน มาลาตีนิ่งไปอึดใจหนึ่ง แล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้มารดาฟัง ทั้งสารภาพอย่างกลัดกลุ้ม ไม่สบายใจ ฮันนี่กลุ้มใจ ไม่รู้ว่าคุณนิติเขาจะไปเล่าให้สวงฟังหรือเปล่า ถึงเล่าก็คงไม่เป็นไร ในเมื่อฮันนี่ไม่ได้ไปตามลำพังสองคนกับไรอัน มีรีน่ากับโจนาธานไปด้วย แต่ แต่อะไร คุณมาลัยชิงถามขัดขึ้นอย่างร้อนใจ แต่ตอนนั้นบังเอิญคุณไรอันยืนกุมมือฮันนี่อยู่ค่ะ ฮันนี่ดึงกลับมา ที่แรกก็ไม่ยอมปล่อย จนต้องกระชากออกมาแรงๆ ถึงได้ปล่อย ซึ่งคุณนิติเขาก็จะต้องมองเห็น มาลาตีไม่รู้หรอกว่าวันชาติแลเห็นมากกว่านั้น ก็เรื่องอะไรฮันนี่ ไปให้เจ้าไรอันมันมาจับมือถือแขน ถามเสียงขุ่น เรื่องอย่างเนี้ย ถ้าอยู่เมืองนอกเขาไม่ถือกันหรอกค่ะ แต่ที่นี่เป็นเมืองไทย แล้วครอบครัวของคุณแสนสวงก็เป็นพวกผู้ดีหัวเก่า ถ้ารู้ไปถึงหูเขา โดยเฉพาะคุณแม่ของเขา คงไม่งามแน่ ความจริงวันนี้ฮันนี่จะไม่ไปแล้ว พี่ลีน่านะสิคะ อ้อนวอนแกบังคับให้ไป โทษไปยังพี่สาว ยิ่งฟังมารดาพูดถึงครอบครัวของแสนสวง ก็ยิ่งทุรนทุรายหาความสุขไม่ได้ แม่พูดอะไรไว้ไม่มีผิด วันหนึ่งคุณแสนสวงเขาจะต้องรู้ ถ้าฮันนี่ไม่แคร์เขาก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ายังรักยังแคร์เขาอยู่ ก็ต้องฟังที่แม่พูด อย่าไปฟังพี่สาวของเรานัก เจ้าฝรั่งสองคนเนี้ย เราก็ยังไม่รู้จักดีว่าร่ำรวยอย่างที่คุยไหม ข้อสำคัญมันอาจจะมีลูกมีเมียอยู่ทางโน้นแล้วก็ได้ ไม่รู้ว่าคุณนิธิจะไปเล่าให้สวงฟังหรือเปล่า มาลาตีพูดกับพูดเหมือนรำพึงกับตัวเอง เสียงเครือ แม่ว่าก่อนอื่น ฮันนี่ลองโทรไปออกตัวกับคุณแสนสวงก่อนดีไหม ออกตัวยังไงคะ จัดแจงถามทันที พรุ่งนี้ฮันนี่ทำเป็นโทรไปหาคุณแสนสวง แล้วก็เล่าให้ฟังว่า ฮันนี่ไปกับเพื่อนลีน่า แล้วก็พบคุณนิธิด้วย เพื่อแสดงว่าฮันนี่ไม่มีอะไร จึงได้พูดให้คุณแสนสวงฟัง ซึ่งไม่ว่าจะก่อนหรือหลังที่คุณแสนสวงจะรู้จักคุณนิธิ มันก็เป็นผลดีแก่ฮันนี่ทั้งนั้น ถ้าเงียบเฉยเสียเป็นไม่ดีแน่ จริงของแม่ค่ะ พรุ่งนี้ฮันนี่จะโทรไปหาแสนสวงแต่เช้า เขาคงยังไม่ออกไปไหน แล้วก็เล่าเรื่องที่พบคุณนิธิให้เขาฟัง เห็นด้วยกับข้อเสนอแนะของมารดา สีหน้าและดวงตาแจ่มใส ดีแล้ว ถ้ารีน่ารู้เข้า ทักท้วงอะไรไม่เห็นด้วย ฮันนี่ก็ไม่ต้องไปสนใจ คุณมาลัยสั่งเสีย กลัวมาลาตีจะเปลี่ยนใจ ถ้าพี่สาวมาพูดอะไรเข้า ค่ะ มาลาตีตอบรับเสียงอ่อนโยน งั้นตอนนี้ฮันนี่ก็เปลี่ยนเสื้อผ้า อาบน้ำอาบท่า นอนเสีย ปล่อยให้ลีน่าต้อนรับเจ้าสองคนนั่นไปคนเดียว เดี๋ยวมันก็กลับไปเอง คุณมาลัยพูดยังไม่ค่อยชอบใจโจนาธานกับไรอัน เมื่อมารดาออกไปแล้ว มาลาตีก็จัดแจง ปิดประตู ล็อกกุญแจ เตรียมทำตามคำสั่งของมารดาอย่างว่าง่ายกว่าทุกครั้ง เช้านี้มาลาตีตื่นเช้ากว่าปกติ อาบน้ำแต่งตัวลงมาด้วยกิริยาร่าเริง แจ่มใส วันนี้ฮันนี่ตื่นแต่เช้าเชียวลูก เอ หรือว่าหิวแต่เช้า ยังไม่หิวหรอกค่ะ ฮันนี่ตื่นเช้าหน่อย เพื่อโทรไปหาสวงไงคะ แล้วโทรไปหรือยัง มารดาถามด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ยังค่ะ อีกสิบห้านาทีจึงจะโทรไป รอให้สวงทานอาหารเช้าเสร็จก่อน ตอบด้วยใบหน้ายิ้มแย้มเช่นเดียวกัน จากนั้นก็ถามไปถึงพี่สาว นี่ พี่รีน่าคงยังไม่ตื่นกระมัง ยังหรอก กว่าจะตื่นก็คงอีก สามสี่ ชั่วโมง พอเมื่อคืนกว่าไอ้ฝรั่งสองคนนั้นจะกลับ ก็ตีสองตีสาม มาลาตียิ้มรับรู้ แล้วก็ขอตัวจากมารดาไปโทรศัพท์หาแสนสวง ครั้นได้รับคำตอบจากสาวใช้ว่า แสนสวงอยู่ มาลาตีก็หัวใจเต้นแรงไปด้วยความปีติ ตื่นเต้น และหัวใจนั้นยิ่งเต้นแรงขึ้น เมื่อแสนสวงกลับมารับสาย แสนสวงพูด สวงเหรอคะ ฮันนี่พูดนะคะ คงไม่โกรธที่ฮันนี่มาแต่เช้าโทรมาแต่เช้า เพราะฮันนี่กลัวว่าจะไม่พบสวง ฮันนี่มีธุระอะไรกับผมหรือ จบบทที่เจ็ดสิบเอ็ด